โอ้ยเนาะอยากให้ ทุกคนมาเห็นจริงๆนะครับอยากให้ FC มาเห็นแล้วก็ มาถ่ายรูปนะครับอยู่ที่แลนด์มาร์คสุดฮอตแลนด์มาร์คชื่อดังนะครับของเมืองไทยของกรุงเทพมหานครครับ มาวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับมาถ่ายรูปมาเช็คอินครับด้านพูนก็แต่งชุดนักเรียนไทยเป็นสาวจีนเป็นสาวมวยนะครับ โอ้ยนะพี่น้องนี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นมาถ่ายรูปอยู่ที่สกายวอล์กวันสยามนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC สุบอนเด้อเดี๋ยววันนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่สกายวอล์กวันสยาม นี่บ่าวฝรั่งก็มาครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเนาะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากครับ คนก็มาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้ก็มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับบางคนเพิ่นก็จะมาเตรียมเขาดาวครับ มาเตรียมเขาดาวอยู่ที่เมืองไทยนะครับ นี่ครับกลุ่มนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ สุดยอดจริงๆประเทศไทยครับไปไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ป้ายกรุงเทพแบงคอก โอ้ยเนาะ เป็นสาวจีนครับเป็นสาวจีนเป็นสาวมวยครับ ไปตรงไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวตอนนี้ ตามแหล่งท่องเที่ยวนี้หาคนไทยยากมากครับหาคนพูดไทยยากมากครับส่วนมากก็เป็นบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งหนุ่มตีสาวมวยจีนญี่ปุ่นเกาหลีครับ มาแล้วเพื่อนก็มาถ่ายรูปนะครับ โบนัสก็ชอบมาตรงนี้นะครับ ด้านพูนก็จะเป็น BTS ครับนี่มาแล้วครับ ปลายทางบางวาครับ โอ้โห นี่สองขบวนสวนทางกันนะครับ BTS ครับ มาวันก่อนคนก็หลายวันนี้คนก็หลายครับ วันก่อนคนก็เต็มวันนี้คนก็หลาย เมืองไทยนี้ไม่มีวันซบเซาครับ เดี๋ยวเรามาด้านนี้ก่อน เสียงเพลงก็ดังซะเหลือเกิน <laughs> เสียงเพลงก็ดังซะเหลือเกิน ในช่วง ยามเย็นของวันศุกร์ครับวันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับวันนี้ วันศุกร์ที่26 ธันวาคม 2568 ครับ นี่ครับ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ กลับไป อันนี้ก็เป็นจอโฆษณาเนาะเป็นจอ LED ของ MBK ครับ ของ MBK Center ครับ ในช่วง ยามเย็นของวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่26 ธันวาคมในช่วงสิ้นปีครับ ด้านพูนก็เป็น King Power ครับนี่ครับงามๆครับ ในช่วงค่ำๆยามเย็นๆนะครับ นี่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับที่มายืนถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้คนจีนก็มาเมืองไทยเยอะมากครับคนจีนมาเมืองไทยเยอะจริงๆช่วงนี้ โอ้โห นี่ครับเป็นสาวจีนมาถ่ายรูปนะครับ ขอแผนกล้องอย่างช้าๆเนาะ แยกปทุมวันนะครับ สี่แยกปทุมวันครับ ด้านพ้นตรงหน้าก็จะเป็นสะพานลอยติดแอร์ครับหรือว่าสกายวอล์กติดแอร์นะครับขึ้นไปแอร์เย็นฉ่ำครับ นี่ครับทุกคนเห็นแล้วเราก็ซื่นเจอซื่นใจครับนี่ครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับโอ้ยนอ นี่ครับเพิ่นก็มายืนถ่ายรูปครับส่วนมากก็เป็นคนจีนเนาะ ตอนนี้จีนก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้จีนมาเยอะมากตอนนี้ในช่วง ปลายปีครับ จีนมาแรงครับตอนนี้ ไปไหนก็เต็มไปด้วยหนุ่มตีสาวหมวยนะครับ นี่มุมนี้ก็สวยครับทุกคนนะครับมุมนี้ก็น่ามายืนถ่ายรูปนะครับ นี่มุมนี้ถ้าใครมาตามรอยมุมนี้ก็ขอนำเสนอนะครับ แต่ถ้าจะมาก็ขอให้มาก่อนมืดค่ำนะครับก่อน 18:30 นะครับ ถ้ามืดค่ำก็จะไม่สวยครับ ถ้าช่วง 18 ก็จะได้ feel เปิดไฟเนาะเปิดไฟท้องฟ้าก็ไม่มืดครึ้มเท่าไหร่ก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตรงข้ามคนจะไล่ครับ โอ้โห มีความสุขจริงๆวันนี้ มาดูมาบ่อยมาเรื่อยก็ห้ามเบื่อนะครับทุกคนหวังว่าอย่าเบื่อกันนะครับ ห้ามเบื่อเด้อ <laughs> ก็แหล่งท่องเที่ยวเนาะ ช่องของบดัสก็เป็นช่องที่ถ่ายทำเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ก็ต้องมาที่เดิมๆนะครับ แต่คนตรงหน้าก็คือคนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปมุมนี้ก่อน มุมเดิมตัวนี้สาวหมวยเยอะขึ้นตัวนี้ สาวหมวยเยอะขึ้น นี่สาวหมวยแต่งชุดนักเรียนไทยนะครับ นี่เดี๋ยวเราขออยู่มุมนี้เนาะ นี่ทุกคนนะครับ สาวหมวยแต่งชุดเรียนไทย นี่ <laughs> เต็มครับมาถ่ายรูปนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะเดินผ่านไปผ่านมานะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็หยุดปุ๊บถ่ายรูปปั๊บนะครับ นี่ครับสาวจีนนะครับ โอ้ยเนาะเป็นภาพที่ น่าประทับใจนะครับ เป็นภาพที่สวยงามครับก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับทุกคน นี่ครับ เป็นภาพที่งดงามครับ โอ้โห นี่ครับตรงหน้านี่เต็มๆครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหวันนี้ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจริงๆ ก็ต้องขอเชิญทุกคนอีกครั้งนะครับถ้าใครยังไม่เคยมาเนาะถ้าใครยังไม่เคยมาตรงนี้ก็ขอเชิญครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าห้าง ABK นะครับ อยู่ด้านหน้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับการไปการมาง่ายครับมาด้วย BTS ครับมาที่ สนามกีฬาแห่งชาตินะครับแล้วก็ถึงเลยนะครับ มาหาถ่ายรูปเนาะมาเช็คอินมานั่งชมวิวนะครับ นักท่องเที่ยวก็แห่มาครับนี่ครับเยอะจริงๆวันนี้ โอ้โหในช่วงค่ำๆนี้ ปะเดี๋ยวขอพาเดินอีกหนึ่งรอบเนาะแล้วค่อยกล่าวลากันนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดือนหน้าปลายเดือนมกราคมบอดัสก็จะไป เที่ยวที่อำเภอท่าพนมนะครับไปเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุพนมครับ ในวันที่26ครับ นี่ทุกคนเต็มครับ โอ้โหวันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ เยอะจริงๆครับมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ โอ้โห ต่างคนก็ต่างนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปครับ ส่วนมากก็เป็นคนจีนครับเท่าที่ดูจาก ใบหน้านะครับส่วนมากก็เป็นคนจีนนะครับส่วนมาก สงสัยคงจะถูกใจ FC ที่ชอบสาวจีนชอบสาวหมวยเนาะ <laughs> อันนี้ครับ สงสัยคงจะถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ นี่ด้านโน้นครับเป็นสาวจีน โอ้ยเนาะคนถ่ายคลิปก็ไม่รู้ว่าจะชวนคุยเรื่องอะไรเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ตอนนี้คนทุกเชื้อชาติก็มาโฮมอยู่ที่เมืองไทยครับตอนนี้ คนทุกเชื้อชาติมารวมตัวอยู่ที่เมืองไทย ตอนนี้ก็กลายเป็นเมืองนานาชาติเนาะตอนนี้เมืองไทยกรุงเทพมหานครนี้กลายเป็นเมืองนานาชาตินะครับคนทุกเชื้อชาติก็มารวมตัวนะครับ ในช่วงปลายปี คึกคักจริงๆ โอ้โห โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอนัสด้วยนะครับ ขอ Happy New Year เนาะขอ Happy New Year นะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ขอ อวยพรล่วงหน้าเนาะสุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year ล่วงหน้านะครับวันนี้ก็คือวันศุกร์ที่26ครับ นี่ปืนใหญ่อาเซียนนอนนี่ครับ คุณใหญ่อาร์เซนอล <laughs> วันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับแต่คลิปนี้ก็น่าจะลงวันเสาร์วันนี้น่าจะตัดต่อไม่ทันเพราะว่าตรงนี้ก็มีเสียงเพลงคอคอนิดหน่อยก็ต้องขอนำไปเช็คก่อน นำไปเช็ค กับทาง YouTube นะครับนี่ทุกคนนี่ครับสาวจีนโอ้ยเนาะนี่ครับด้านนี้ก็คนจีนครับ นี่ครับ คนจีนมาเยอะจริงๆครับนี่ทุกคน โอ้โหคนจีนมาเยอะมากครับนี่ครับ โอเคเนาะโอเคเนาะ ก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บรรณัฐด้วยนะครับ ขอ Happy New Year นะครับขอ Happy New Year ล่วงหน้าครับขอให้ FC มีความสุขเด้อมีความสุขความเจริญให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมีร่างกายแข็งแรงเนาะมีร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานนานๆนะครับ